ลุกทอด
เออข้าวกินเลย ข้าวกินไก่
ว่าเปื่อยดีแม่
เปื่อย
ราดน้ำด้วยด้วยจ้ะ ไก่ไก่มันแห้งมันตักไว้นาน
อืม
นี่ เอากินผักนำอันนี้จะได้ แข็งแรง
นี่ปิ้ง
เริ่มซุกน้องอิ๋วสิใส่เป็นผักมันด้วยจ้ะมือนี้ น้องอิ๋วมีก็เลยเอามาใส่ ขั้นตอนสุดท้ายจ้าใส่ใบมะกรูดซอย เสร็จเรียบร้อย สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า สวัสดียามเช้าเช้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ว้าคนสวนเอ็ดหยังน้อคนสวนนี่น้อ เอ็ดหยังน้อ
สวัสดีครับกำลังยิงใหญ่
<laughs> อาจารย์พี่น้องพากันเริ่มทำความสะอาดบ้านเล็กๆน้อยๆช่วยกัน
เมนครับ
จ้ะ มืองานใกล้เข้ามาแล้วเอ็ดหยังได้ก็เอ็ดไปก่อนนะจ๊ะทำความสะอาดบ้าน
เมน
ปัดยักย้ายรอบๆบ้านนิดๆหน่อยๆจ้ะทำไปวันละเล็กวันละน้อย
ค่อยเฮ็ดไป แป๊บเดียวสิฮอดมื้องานอะเด้นี่
แม่นจ้ะ
ไวมาก
นี่ กวาดยักย้าย
อยากใหญ่
โอ้ยน้องอิ๋วสะออนอันนี้ของพี่น้องดอกไม้เมติก สวยมาก
งามเนาะ
นี่จ้ะ
งามคือคนถ่ายดิ
เงินนะแห่งมืองานแห่งปากหวานเนาะ <laughs>
<laughs>
มาจากใดเนาะ
มาแต่เลาะหาหน่อไม้บ่ได้จักแหนง
<laughs> ได้เบิ่ง
เพิ่นไปหาก่อน
<laughs> เบิ่งผลงานดิ
ได้หอยมาหน่อยนึง
เอ้ยว้า <laughs> ได้หอยมาหนึ่งแต่ว่ากระเป้ใหญ่มากเลย
สงสัยเป็นนางกระเป้ใหญ่นี่ล่ะ
เออ อะไรเอากระเป้ไปใหญ่โพดแล้วนั่นนะ
มาหยังเนี่ยเด็กน้อย
อาจากพ่อพี่น้องน้องอิ๋วพาทำกับข้าวเมนูยามเช้าๆวันนี้เสนอเป็นเมนูไก่ต้มน้ำปลาด้วยจ้ะพี่น้องใช้เป็นปีกไก่กลางปีกกลางไก่จ้ะ <laughs> อันดับแรกก็ใส่น้ำปลาลงไปเลย นี่ต้มน้ำปลานะจ๊ะ ใครมีสูตรดีๆกะแนะนำน้องอิ๋วได้เลยเด้อน้องอิ๋วกับเอสตามสูตรนี่นะจ๊ะ สูตรน้องอิ๋วเอง จ้ะใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยผงนัวนิดหน่อยนะจ๊ะพี่น้องอู้ลมพัด ตามด้วยซีอิ๊ว ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใช้เป็น รากผักชีแล้วก็กระเทียมนะจ๊ะพี่น้องหรือว่าเราจะมีพริกไทยมีอีหยังใส่ก็ได้เลย ใส่ลงไป คนให้เข้ากันจ้ะ หรือว่าใครสะดวกเป็นเอามือขย้ำขย้ำกะได้เลยนะจ๊ะพี่น้อง อืม แค่นี้ก็น่ากินแล้วจ้า มาก่อไฟจ้ะ น้องอิ๋วจะใช้เป็น เตาฟืนนะจ๊ะพี่น้อง อืม ใส่ไปเลย นี่จ้ะ เอาไก่ที่เราปรุงไว้เนี่ยใส่ลงไปเลย แต่ว่าน้องอิ๋วเติมน้ำไปด้วยจ้ะพี่น้อง เติมน้ำตามปริมาณ ใส่ลงไปเลย มาจ้ะพี่น้อง ระหว่างรอต้มไก่เฮาซุก เรามาทำน้ำจิ้ม แก้เลี่ยนนะจ๊ะพี่น้อง ไก่ต้มน้ำปลาต้องมีน้ำจิ้มแซ่บๆ กินคู่ ใส่น้ำปลาแล้วก็มะนาว ตอนนี้น้องอิ๋วตำพริกกระเทียม แซ่บมาก ใส่ผักชีจ้า เสร็จเรียบร้อยน้ำจิ้ม อืมไก่ทอดจ้ะพี่จ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บคัก เริ่มเปื่อย นี่ต้องเอาให้เปื่อยๆร่อนๆเลยด้วยจ้ะจังแซ่บ นี่จ้ะ พอไก่เขาเริ่มเปื่อยเริ่มสุกน้องอิ๋วสิใส่เป็นผักนำด้วยจ้ะมื้อนี้ อันนี้สิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ด้วยจ้ะแต่ว่า น้องอิ๋วมีก็เลยเอามาใส่ ใส่เยอะๆเลย อืม นี่จ้ะ มาใส่นำกันได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายจ้า ใส่ผักชีลงไปเลยอยู่มีผักชีหลาย ย่าๆทางสารคามเก็บให้มา เลยได้มา ใส่เยอะๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง นี่ น่ากินมาก กินกับน้ำจิ้มเขาๆกัน มาค่ะพี่น้อง อีกหนึ่งเมนูเสร็จไปแล้ว มาอยู่มาจัดอีกหนึ่งเมนู อันนี้สิทำเป็นคั่วกลิ้งนะจ๊ะพี่น้อง คั่วกลิ้งแซ่บๆนี่ อันดับแรกเราก็เอาหมูมาคั่วก่อนเลย มาคั่วให้สุกก่อนแล้วค่อยปรุงนะจ๊ะ นี่จ้ะ หมูสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต่อไปก็ใส่เป็นเครื่องแกงลงไปเลย อันนี้เป็นกะปิกับเครื่องแกงนะจ๊ะ อุ๊ย กระทะดาดมือ เป็นเครื่องแกงพริกนะจ๊ะพี่น้อง ใส่ตามที่เราชอบเลย ถ้าคนมักกินเผ็ดๆแซ่บๆก็ใส่เยอะๆได้เลย ถ้าคนที่แบบกินรสกลางๆจังสิก็อย่าใส่หลาย อันนี้เป็นเครื่องแกงใต้ เพิ่นก็สิมีความเผ็ด คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะจ๊ะน้องแล้วก็เติมผงนัวนิดหน่อยนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย ก็เอาตามปริมาณหมูใครมากินรสใดก็ปรุงได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปก็คั่วให้หมูเฮาแห้งๆสักหน่อยก็ได้แล้วจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายจ้าใส่ใบมะกรูดซอย เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจ้าพี่น้อง คั่วกลิ้งหมู ผักแห้งแห้งๆ ปรุงรสตามใจชอบ นี่จ้ะ มาเด้อจ้าบัดนี้ แซ่บๆนำกันจ้า ลุยเลย
อืม
ชิมเบิ่งดู <laughs> อยู่ใกล้แหน่งเด้อจ้ามือนี่จะได้เก็บภาพได้ทุกมุม
อือฮึ
อืม
ครับ
ร่อยนี่ ร่อยอย่างแรงเลยเนี่ยพวกเก้งงั้น
โอ้คน
ร้อยแรงฮู้
คนใต้มาเองได้นี่เออมาจากกระบี่ด้วยเด้
อืม
<laughs> อีสานใต้เลยเด้นี่
อ่า
อืม
น้องอยู่ อยู่ใต้นานกว่าได้นี่ <laughs>
เว้าใต้เว้าใต้ให้ฟังดู
มาเข้าพี่น้องแซ่บๆบัดนี้ อันนี้ขัวกิ้งกับไก่ต้มน้ำปลา นี่แหละไก่ต้มน้ำปลานี่ อ้าว
ชิมดูพ่อ
เออชอบกินเลย ชอบกินไก่
ว่าเปื่อยดีแน่
เปื่อย
ราดน้ำด้วยด้วยจ้ะ ไก่ไก่มันแห้งมันตักไว้นาน
อืม
นี่ เอากินผักนำอันนี้จะได้ แข็งแรง
โอ้ปิ้ง
เขาห้องยอดผักอันนี้ก็
ยอดคะน้า
อย่างก็
หนึ่งพลัม
เออเหน่งกะหล่ำอืมเหน่งกะหล่ำเหน่งเหน่งก็แซ่บเลย
แหนงกะหล่ำ ชิมแบบ
ต้องหัวใหญ่มันเอาอะไรมันก็แตกข้างๆอะนะ
แล้วก็อย่าลืมราดน้ำจิ้มด้วยเด้อ อาจจะแซ่บเข้ากัน แม่อิ๋วใส่น้ำหลายโพดน้ำจิ้มค่ะ
มันไม่มีลม
ใส่ตู้เย็นไว้ไว้กินกับอันนี้หอยเอาหอยมาย่างแล้วก็กินกับน้ำจิ้มเกลือ
อืม
หอยเชอรี่เนาะ
อืม
หอยของไงแม่เลย
หอยเชอรี่ทำไง
อืม
แมว มาโดนปะ
น้องแมว
มาโดน มาโดน แมวคือไปเข้ากล้องอะไรวะ
อืม ขนาดบ่ได้ใส่น้ำมันนี่น้ำมันหมู
อืม อืม ลมลมมือนี่เนาะ
ลม
บ้านพี่น้องลมอยู่บ่เนาะ นครพนมลมนี่อุ้ย
มาแต่เช้าเลย
เมนูคนสิลดน้ำหนักมันก็สิแซ่บคุ้มมือหลาย
อืม รถกี่โมงสตอสตอ
อืม เป็นคั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งต้องกินกับสตอจ้า
น้องอันดามาเนี่ยมักคักแหละคั่วกลิ้งนะจ๊ะ
ตอนเย็นนี่แหละ
แม่นแถมมันบ่ค่อยเสียน้ำเนี่ยใส่ไว้ในตู้เย็นอุ่น
อืม
อืม อร่อย
อากาศเป็นตาบกฮ้อนมื้อนี้มีลมแบบนี้เนาะ
จักแล้ว สวยๆมาพยันฮ้อน
อืมนี่ก็สิบโมงแล้วบัดนี้
ตอนนี้บอก
ฮอดแล้วบ่เก้าโมง
เก้าโมงห้าสิบแปด
บ่ สิบโมงหั่น
ข้าวเช้าก็สวยสวย
เออพักสวย
ข้าวสวย เปื่อยดีเนาะไก่จ้ะ
อืม
ใช้เตา ฟืนมันก็เปื่อยดี เตาถ่าน แบบกระดูกร่อนออกแบบนี้เลย
อืม
อร่อย โอ้
<laughs> เข้ากล้องไป
ลมแห้ง
ลมลม
ทุกทิศทุกทางเลย
อืม
มืองานอย่าแบบนี้เด้อ ยันเต้นเปิด
แม่นเพิ่นแห้งอันนี้อยู่กรมอุตุหั่นนะจ๊ะ กรมอุตุแห้งว่าอัน
ฝนจะตกบ่
ฝนสิตกอยู่จ้ะ อยู่สิให้ไผปักตะไคร้ให้ดีแล้วบัดนี้
แม่แม่
น้ำท่วมทุ่ง
ก็จะประกาศหลายมื้อนะแต่บ้านเฮามันบ่ถึงเนาะทางอื่นน่ะโดนฝน
แม่น เราก็ได้แต่ลุ้นจ้ะ
บ้านเฮาบ่ถึงรุ่นอย่างเดียว
รอลุ้น เพิ่นก็ว่าเออ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่อะไรแบบนี้เราอาจสิเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่บ่ตกก็ได้
อือฮึ
เนี่ยมัน
หรือว่าถ้า
อัดอั้นรอ
ถ้ามันตกมื้องานบ่
มื้อใดก็บ่ตกหาตกมื้องานอย่างเดียว
อือฮึ
มาพี่น้องน้องแมวอยู่ขากล้องน้องอิ๋วด้วยจ้ะอาจสิแบบ
วิ่งเหรอ
สั่นกัน
ยุกยิกยุกยิกนิดนึง ลงมา
อืม
มีหมดนอนแล้วบอก
อือหือ อร่อย ไก่ก็อร่อย
เลยทุกเมนูเลย แต่แม่หักนักคั่วกลิ้งชอบ
ทำ เรากินกับอร่อยใช่ไหม บางคนเพิ่นบอกว่าเอาไปหมูไปขั่วใส่กะทิก่อนน้อง
อืม
อืม
อิ๋วว่า แล้วก็บ่ต้องใส่น้ำมันเพราะพี่น้องเพราะว่าหมูเฮามันมันอยู่แล้ว
มีมันอยู่นะ
แม่นนี่น้ำมันเยิ้มออกมาเลยเห็นบ่
มันหมู
อือ อืม
คั่วกลิ้งผัดกับกะทิหาแห้งแซ่บ
หอมเลย
ไม่ต้องใช้น้ำมันน่ะเนาะ
อืม
ผัดกับกะทิ
คั่วหมูให้แห้งก่อน แล้วค่อยใส่ อันนี้
อืม
ใส่เครื่องแกง แต่ถ้าเราผัดกับกะทิก็คือเอาหมูมาคั่วกับกะทิก่อน
มันก็สิหอมมันเนาะ
อืม
อืม ก็จะตามสูตรไปเลยเนาะ มีสตอมีผักหลายๆแกงใต้
เบิดยังอันนี้ เบิดยัง
ยังยังอยู่ในหม้อกินเลย
ส่งไว้ให้น้องนำจักสองปีกซะหน่อย
อืม
วันนี้วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้วันเสาร์
ให้ก็หยุดแล้ว
อืม
อืม
หากินมืดๆเหรอเนาะวันเสาร์อาทิตย์
แม่
อืม
รวมตัวเด้
กินอย่างดีแล้ว
ธรรมดาน้องไปโรงเรียน
นู่นนี่ พอได้มีเวลามาทำนู่นนี่นั่นให้พี่น้องเบิ่ง เมื่อนี่บ่มีบ่มีโครงการสิไปใส่นะจ๊ะ
แต่มือมีมันจะมีพร้อมกันเลยแบบนี้
แม่น
หัวหมุนเลยใกล้มือนะ
เริ่มจากวันที่ยี่สิบสี่ไปพุ่นแหละเนาะอยู่กับสิบ่ค่อยว่างอาจสิหัวหมุนไปอาจสิถ่ายเนี่ยบ่ได้ถ่ายแน่ วันนี้ไม่มีอะไรวันนี้ เมื่อวานนี่ก็ไปเมื่อเช้านึ่งอยู่จ้ะ ตัวกิ้งกระแซบอีหลีตัว
จักแล้ว
นี่
รอบบ่ายนึกอะไรออกก็ได้ไป
แห้งอุ่น แม่นแห้งอุ่นแห้งแซ่บเป็น
อืม
อืมนี่นั่งเฝ้าขนาดเลย
อุ้ยพ่อข้าวหมดแล้ว
เออครับ
อืมไปเติมไปเติม
อืมค่อยไปเติมอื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 ม
มันก่อนหมูเลย
ไม่คนหมูเลย
ขายนี่กินกับผัก
ยังเท่าเดิมเลยเพราะว่ากินผัก ลดน้ำหนัก
ผักหลาย
ลงอยู่สองขีดก็เอา
แม่เอาคลิปนี้ก็ลาพี่น้องก่อนกันละกันเด้อจ้าพาพี่น้องมาทำเมนูยามเช้าๆนะจ๊ะพ่อพี่น้องนี่แหละปันพ่อปันแม่กินเนาะป้า ลม
ๆหลุดลม
ลม
ลึกเลยใบกล้วยแตกเบิด
แม่
อืม
น้องอิ๋วกาลาพ่อพี่น้องก่อนกันละกันจ้าคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีจ้า
อืม